ฟาดฟ้าพี่น้องฟ้า ใส่ <coughs> ข่อยล็อกเฮียนก่อน กุญแจข่อยอยู่ไส เอา มาพี่น้องหนูไปหากุญแจ ได้กุญแจแล้วล็อกเฮียนได้ล่ะ ล็อกเฮียนก่อน เอาแขนไว้นี่ได้เด้อ นี่ก็ สำเร็จแล้ว <laughs> มาพี่น้องเอา ปะพี่น้องเฮาไปทำงานไปสร้างรายได้ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ใส่ถุงเท้าก่อน เบิ่งเวลาเร่งรีบเบิ่งเอา ห้านาที อึ๊บ มามามาใส่ถุงเท้าก่อน อืด รองเท้าก็ใส่สายไว้โลดแล้ว มันสั่นบ่ทัน เอามึง อึ๊บ สวยแล้วสวยแล้ว เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย ก็สู้ๆไปเด้อค่ะ เอาได้วิวสฟ้าเข้าไป ฟ้าไปนำกันนี่ล่ะ นี่ รูดซิปแน่เพิ่นว่าลืมรูดซิปหรือรูดซิป <laughs> มีอารมณ์สวย มา ลมแห้งลมทางเลยพี่น้องบ่พันก็ต้องใส่แบบนี้เลย มา บรรยากาศข้างบ้านเลย ได้ห่อเข้าไปเอากลับทางหน้าไปเลย มาพี่น้อง บ๊ายบาย เอาจักรยานก่อนไป มอเตอร์ไซค์ บรรยากาศนี่เลย หน้าสดๆเลย ไปพี่น้องไป มีแนวตั้งดอก มามาบ๊ายบาย